ดาดาเดี๋ยว ช้าก่อน ยังมีผู้ชมอีกตั้ง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง หนึ่งสองศูนย์เก้า สามารถกดติดตามช่อง หนึ่งสองศูนย์เก้า ได้ที่ด้านล่างนี้เลย และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พี่ฟิล์มด้วยนะคะ เราไปดูคลิปกันเลย วู้ฮู้ไปกัน
เราก็จะทำการเสกมันเลยก็แล้วกัน
ว้ายว้าย
อะไรพี่แป๊บนึงพี่เรา แป๊บนึงพี่ถ่วงเวลาไว้
จะตายเกือบเกือบโอ้โหโอ้โหเลือดเหลือหนึ่งหัวใจครึ่งโอ้โห
ถ่วงเวลาไว้ ถ่วงเวลาไว้โอ้โหเป็นไงพี่ หัวใจครึ่งเหรอพี่เอานี่ไป
ไงชาวพิกิจทุกคน วันนี้พี่พีมีเซิร์ฟ Pixelmon ดีๆมาแนะนำระบบต่างๆมากมาย เซิร์ฟลื่นมาก ไม่มี lag แม้แต่นิดเดียว มีโปเกมอนครบทุกตัว บอกเลยเซิร์ฟโคตรดี แล้วก็ยังมีระบบต่างๆอีกมากมายมาเล่นกันได้ที่เซิร์ฟ ไอ พี เอ็ม ซี Pixelmon อี วี รายละเอียดต่างๆใต้คลิปเลยนะครับผม
เซนครับ
Official.
โอเคนะผมวันนี้ผมมาเล่นเกม Minecraft เมื่อ Minecraft มีเลือดเท่าไหร่พี่นัทเลือดเท่าไหร่เลือดเท่าไหร่เลือดเท่าไหร่
เรื่องแบบโคตรเยอะมหาการมหาการโคตรมหาปลัยแบบโคตรโคตรแบบโคตรโคตรเยอะอ่ะเออ
ใช่แล้ว เราจะมีเลือด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ล้านดวงนะผมเมื่อเราฆ่าม็อบเราจะทำการแบบว่ามีเลือดเด้งออกมาเป็นสิบสิบเลือดนะครับผมไม่ถึงนะครับผมเลือดขึ้นมาทีละนิดละนิดนะทุกคนวันนี้จะมาเล่น Minecraft โหมด hardcore mode ใช่ไหมพี่นัทเราห้ามฆ่ากันนะพี่เดี๋ยวมันรอบเดียวมันตายห่าไปเลยอะเฮ้ย
ใช่แล้ว เฮ้ย
เฮ้ยเราเจออะไรนะพี่วันนี้จะมาเราเอาชีวิตรอดยี่สิบสี่ชั่วโมงได้ไหมพี่ชีวิตรอดให้รอดจาก
พี่ พี่
hardcore ว่าไงพี่
พี่พี่ค้างมาแล้ว
ค้างอะไร วะ What the fuck เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นพี่นัทตัวค้าง
อ้าวเฮ้ย ตัดไม้ไม่ได้ ใช่เหรอเอาพี่เห็นฟิล์มเดินอยู่
เออเนี่ย เนี่ยมาแล้วเนี่ยโบ๊ะพี่นัท
ตัดไม้ไม่ได้ครับ
ใช่เหรออ๋อพี่เป็นอันนี้ใช่ป่ะอ่ะ
เออ ตัดได้แล้ว
โอเคเป็น Minecraft hardcore mode นะทุกคนแต่ผมเปิดแลนกันมันก็เลยมีคำสั่งได้นะครับผมผมได้ชุดเกราะมาแล้วว่ะพี่
ยะ ใช่แล้ว เฮ้ยทำไมได้เร็วจังเลยอ่ะ
เนี่ย ได้อยู่แล้วมันมีกล่องอยู่นะพี่พี่ดูดีๆไม่ได้จะมาเนี่ยหนีจากคลิปแกล้งคลิปช่วยนะผมเป็นคลิป
อ้าว สวอัศวินรอด
ฉลาวชีวิตรอดยี่สิบสี่ชั่วโมงอะไรเงี้ย
ใช่แล้ว
ใช่แล้วคือเราจะไม่ต้องการการตัดไม้ก่อนนะครับผมนี่ step แรกการเล่นเอาชีวิตเราต้องตัดไม้โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการตัดไม้มาสักพักหนึ่งแล้วนะผมผมได้ทำการเอาไม้มาเกือบจะหนึ่งชุดนั้นทุกคนนี่พี่นัทเขาได้ทำการเผาอันนี้ไว้ผมโดสักหน่อยแล้วกัน
เผาเผาหมูน้อยเอาเฮ้ย
ใช่แล้วหมูน้อยเฮ้ย
อาหารหาย
ไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยเฮ้ยพี่มีไก่ไก่ไก่มาขโมยไปพี่เห็นไหมนะไก่มาขโมยไปนะ
ไอ้นี่มันออกไปนะ ไก่
เออพี่เอาคืนเอออย่างนั้นแน่
ไม่มี เอาเฮ้ย
<laughs> ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่าก็ต้องการเอาหินว่ะพี่มีหินบ้างไหมวะเฮ้ย
แล้วเผาหมูอะ มีอันเดียวเหรอคุณเอา
จะไปขุดดิ่งเลยก็ละกืนก็ละกันก็ละกินคุยได้สักสักหกอันแล้วก็ละกันแค่ผมเราต้องรอตอนคืนนะทุกคนเราถึงจะมีเลือดเพิ่มนะทุกคนถ้าเราตายเพราะซอมบี้แล้วก็จะตายไปเลยนะทุกคนโอเคครับ
อุ๊ย ฉันแล้ว
ก็ใช่ถ้าเกิดเราฆ่าได้แล้วก็จะได้เลือดไงทุกคนคลุ้มคล้าหอยสังเกี่ยวแล้วก็หอยสังก็ไม่รู้
หอยสั่งที่อยู่ในหอย
ใช่แล้วมันคงไม่อยู่ในถังน้ำมันหรอกเราทำชุดเกราะอ่ะพี่ชุดตอนคืนจะได้มีสู้กับม็อบใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมก็ช่องพี่นัทด้วยนะครับผมใช่ไหมพี่
ใช่ละค่ะ
ว้าวชอบมากๆเลยลืมคอมเมนต์ เอฟ ซี พี่ฟิล์มกันได้นะครับผมเมื่อไหร่มันจะตอนคืนกันนะทุกคนอยากตายอะไรเงี้ยอืมเอาพี่ย้ายของไปหมดแล้วเหรอ
เอ้ย อย่าไปอย่า ฮะ
ย้ายของหมดแล้วเหรอ
เอาละอยู่ในตัวมาฆ่าม็อบเอ้ยไม่ใช่ม็อบฆ่าสัตว์
ฆ่าม็อบเยสฆ่าสัตว์จากชีวิต
สเปสตา
สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดขึ้นมา
แค่ขีตาล้างหน้าแปรงฟันเฮ้ยคนละเพลงเฮ้ยไม่ไหวเลยลูกวัวน้อยลูกวัว
นั่นมันตื่น
ลูกวัวน้อยเป็นไงสะบัดไปสะบัดเมาส์บุ๊บเยอะแบบเฮ้ยพี่เมื่อไหร่จะตอนกลางคืนวะ
เราต้องทำการใช้ชีวิตจนถึงตอนกลางคืน
ใช่แล้วทำไมตอนกลางคืนเราก็จะไม่เห็นเลือดว่ามันเยอะขนาดไหนนะครับผม
ใน เช้าเรา
ฮู้ฮู้ตัดไม้รัวๆไปคืนนี้เอ้ยเช้าที่หมอชิดเฮ้ย
พามพามครับสวัสดีกสวัสดีเอ้ยไม่ใช่อะไรนะครับขอต้อนรับสู่เรื่องเล่าเช้านี้นะครับ
โคตรเก่า อะไรวะ เฮ้ยไม่ไหวเลยอะกือ
เอ้ยไม่ต้องมือแล้ว
พี่เริ่มมืดแล้วพี่โอ้โหพี่มีตัวคราฟอะเอาเออตัวชุดเกราะไม่มีเลยอะพี่มีอันนี้ไหมอะไรวะลงเหล็กอะไรเงี้ย
อ้าวเฮ้ยไม่มีชุดเกราะ มันละไม่อะไรเลย
ไม่เป็นไรเลยหรอเฮ้ยแต่ผมมีไฟแช็กตั้งสองอันวะไม่เจอเหล็กเลยทุกคนเอ้ยเดี๋ยวผมจะไปบูซอมบี้ทุกคนดูทุกคนว่ามันจะเป็นยังไงนะทุกคนซอมบี้เฮ้ยแต่ผมมีชุดเกราะว่ะเฮ้ยพี่เริ่มมืดแล้วเริ่มมืดแล้วนี่ว้า
เออ อันเดียว ว้าว
ว
โมนะฮะ
เฮ้ย
ก็มาดิก็ไม่ได้กลัวหรอก
ไม่ได้กลัวหรอกเฮ้ยมันจะมาตอนไหนวะพี่แต่ผม
กำลังจะเกิดกำลังจะเกิด
แต่เหมือนผมจะปรับแบบให้ซอมบี้เกิดแบบโคตรเยอะเลยนะพี่พี่ระวังตัวไว้ด้วยเมื่อกี้เสียงซอมบี้ไปไหนแล้ววะ
อาหาร
ซอมบี้หายวะพี่รู้ไง skeleton มาแล้วว้าว
บูเลยละกันมาดิ
ก็ จัดปะไหนว่า skeleton นี่ไงคนคอยดูนะทุกคนเลือดมันจะเพิ่มให้ไหมนะทุกคนมันน่าจะสุ่มน่าจะสุ่มเพิ่มนะทุกคนเฮ้ยจะตายเฮ้ยเพิ่มไหมพี่ไม่เพิ่มว่ะ
เร็วช้าเจ๊ ไม่เพิ่ม
ยังไม่เพิ่มต้องต้องรอหลายๆตัว
เลยตัว
อู้ใช่
สไปเดอร์
จัดไป
พี่อยากเป็นสไปเดอร์แมน
อืมเฮ้เจ๊เฮ้เจ๊เฮ้เจ๊เฮ้บับ
เอ้ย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 เฮ้ย
บับ บับ บับ
เจ็บ
ยังไม่เพิ่มเลยวะพี่พี่เพิ่มบ้างไหม
เอ้ยไม่เพิ่มว่ะไม่เพิ่มเลย
ทำไมไม่เพิ่มวะเฮ้ยเฮ้ยมันจะ fail ไม่ได้นะเฮ้ยโปะโปะโอ้ไม่เพิ่มพี่จะตายด้วยโอ้โหประเด็นนะถ้ามันไม่เพิ่มใช่ไหมทุกคนเราก็จะทำการเสกมันเลยก็แล้วกัน
ว้ายว้าย
<laughs> อะไรพี่แป๊บนึงพี่เรา
จะตาย
<laughs> แป๊บนึงพี่ถ่วงเวลาไว้พี่ถ่วงเวลาไว้
จะตายเกือบเกือบโอ้โหโอ้โหเลือดเหลือหนึ่งหัวใจครึ่งโอ้โห
ถ่วงเวลาไว้โอ้โหเป็นไงพี่ หน่วยใจครึ่งเหรอพี่เอานี่ไปบับโอ้โห
เฮ้ยโอ้
โคตรเยอะก็มาดิก็มาดิเมื่อเมื่อครับมีเลือดเยอะทุกคนประเด็นถ้ามันแบบถ้ามันมีม็อบมันก็เลือดเยอะได้นะแต่คนเดี๋ยวผมเสกเลยละกันเดี๋ยวมันตายอู้หูอย่างเงี้ยหนึ่งสองศูนย์เก้าผู้ไม่มีวันตายโบะ
โห โอ้จะตายอีกแล้ว
เฮ้ยเออเลือดมันไม่รีเลยวะพี่โห
โอ้ โห โอ้โห
มาดิ
โอ้โหบังหน้าจอบังหน้าจอ
เฮ้ย เผาแมงมุมฉลาดแมงมุมฉลาดโอ้โห
เพิ่มเรียกก่อนเพิ่มเรียกก่อนเพิ่มเรียกก่อน
เนี่ยมันเพิ่มอยู่นะพี่แต่มันเพิ่มช้าเออต้องละฆ่าหลายๆตัวต้องฆ่าหลายๆตัวจะตายจะตายพี่นัท
ตายแบบ คิดมา คิดมา
พี่นัทขุดขุดลงล่างพี่ขุดลงล่างถมตัวกัน
คุณเลยคุณเลยคุณเลย
ถมตัวถมตัวพี่ถมตัวถมตัวกันดีกว่า hardcore หมดจริงๆว่ะพี่สมคำล่ำลือ
คุณเลยคุณเลย ชิบหายแล้ว
เฮ้ยแพ้มานี่พี่
ตายว้ายตาย
พี่ห้ามตายนะพี่
จะตายแล้ว
มานี่
โอ้โห้โอ้โห
โอ โอ้ยมีอาหารอีกไหมพี่พี่มีอาหารอีกปะ
โอ้โห มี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 แต่ยังไม่เผาอ่ะ
โอเคโอเคเกือบตายไม่ได้ทุกคนโอ้โหอยากตอนคืนดีนักแฮ่นี่แล้วว่าเผากันเลยละกันว้ายสุดยอดเอาชีวิตรอดด้วยเลือด สามพันห้าร้อย ดวงไม่รู้ถึงหรือเปล่ามีกี่ดวงก็ไม่รู้ทุกคนนับเอาละกันใครใครตอบถูกให้มารับ donate เอ้ยให้มารับ wallet พี่นัทได้ หนึ่งพัน บาทนะครับผมพี่นัทเป็นสปอนเซอร์ เฮ้ยเลือดมันไม่ค่อยรีเลยวะพี่รีโคตรช้าเลยเริ่มรีละที่ทุกคนผมจะขุดอะไรทำให้เลือดมันรีเร็วเร็วกว่านี้ก่อนละกันทุกคนโอเคครับก็เดี๋ยวไปเจอตอนเลือดรีเร็วกันละกันทุกคนเดี๋ยวเราไปบู๊กันเลยกันละกันวู้ฮู้ ชึบชึบชึบโอ้โหพี่นัทถึงแล้วเหรอพี่โอ้
แล้ว
โหโคตรไวเลยทุกคนเฮ้ยมันขึ้นมามันตอนจะตอนมืดอยู่แล้ววะพี่เราต้องบู๊กระทันหันเลยวะไหนว่าไอ้พวกที่มันทำเราตอนนั้นน่ะนะมันอยู่ไหนทุกคนเอาล้างแค้นมันแล้วก็ละกันชึบชึบชึบ
รู้กันทัน มาพร้อมครับพร้อมพร้อม
เฮ้ย พี่มีแม่มดอยู่ตรงนี้พี่ว้าวเราไม่ต้องไปกลัว
เอาเลย
เราไม่ต้องไปกลัวมันหรอกโบ๊ะโบ๊ะโอ้โหแตกไปดิเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวผมจะบู๊ยับให้ดูเฮ้ยโอ้โหเกือบตาย
นี่ ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไรวะเชดไม่เท่าไรวะ
เกือบตายเกือบตายตายเรียบเป็นร้อย
นี่ เลียรัวๆเลยโป๊ะโอ้โหโอ้โหโป๊ะโอ้
เออ เออเออ
อ่ะให้ creeper ระเบิดยังได้เลยเนี่ยเออมาดิ
เออเออ
ให้ creeper ระเบิดยังได้อะมาดิเดี๋ยวเราลองมา
เออ
พี วี พี กันไหมพี่แล้วฆ่าม็อบช่วยกันฆ่าเฮ้ยตรงนี้มีปราสาทพี่เราไปลงลงปราสาทกันดีกว่าเราไปลงปราสาทก่อนกันแล้วกันฟุ๊บธนู enchant ด้วยโห
ประสาทประสาท ประสาท ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ว้าวไปพี่ไปปราสาทกันวู้ฮูจุดไฟเลยกันแล้วกันเชบเชบเชบเฮ้ยตัวอะไรมันตามผมมาวะอ๋อกระต่ายน้อยหอยสังเชบเฮ้ยเลือดลีแล้วเลือดลีรัวๆเลยไหนวะพี่นัทอยู่ไหนวะพี่
อยู่ในปราสาท
เราจะลงไปพร้อมกันพี่สามสองอ้าวไปแล้วเย็บดูดูดูกล้องดูกล้องดิพี่
มีอะไรบ้างอ่ะโอ้ยปลาทอง
เฮ้ยแอปเปิลทองสวยเลยพี่ตรงนี้มีโอ้มีทองสองอันนะพี่แต่ว่าผมมีอะไรให้พี่ป่ะพี่ surprise motherfucker
ฮะ โอ้ไม่
ตายป่ะพี่
โอ้ไม่ตายเลยอ่ะไม่กระทบกระเทือนเลยอ่ะ
เฮ้ยไม่ตายเหรอ อ้าวโหโหดเกินเลือดโคตรเยอะทุกคนโอ้โหไม่ไหวเลยพี่เราขึ้นมาบวกกันดีกว่าไหมมาเฮ้ยนี่มาตรงนี้ล่ะลานประหารพี่ลานกว้าง
อุ้ย ลานประหาร
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะซอมบี้เราเคลียร์ซอมบี้ก่อนแล้วกันทุกคนใครที่เชียร์ผมอย่าลืมคอมเมนต์ว่าทีมพี่ฟิล์มนะผมใครเชียร์พี่นัทก็ทีมพี่นัทแล้วกันทุกคนทำการ fight กันเลยแล้วกันทุกคนเลือดไม่เต็มละมาดิ
เออมาดิ
สามสองหนึ่งวู้ฮูมาดิพี่โบโห แล้วผมว่าฟิล์มฟิล์มสามร้อยหกสิบองศาทุกคน ชึบชึบ
เอ้ยปีสามร้อยหกสิบปีสามร้อยหกสิบปีสามร้อยปีสามร้อยปีสามร้อยหกสิบไม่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 เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
ชึบ ไปอะพี่ มาดิพี่ มาดิเร็วเร็วเร็วเฮ้ยโอ้โห
ไม่เท่าไหร่
โอ้โหทุกคนเวอร์ชันนี้มันทำสามร้อยหกสิบองศาไม่ได้วะทุกคนเฮ้ยมาดิมาดิพี่มาดิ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 
ไม่เท่าไหร่วะ อย่า
มาดิเฮ้ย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 
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห
มาดิฟิล์มสามร้อยหกสิบองศาทุกคนอืมเฮ้ยพี่นัทเกือบตายนะ เกือบตายนะพี่เฮ้ยคอมไม่ไม่
เอาเฮ้ย
combo อีกวะอืมเฮ้ยเฮ้ยไม่โดน
เอาเฮ้ย ไม่โดนเลยเว้ย
เฮ้ยมาดิพี่ชึบนี่แหละ combo combo นรก
เอาเฮ้ย
combo นรกคอมโบนาร่าหรือเปล่าไม่บอกด้วยว่าโบนาร่าวะพี่บับบับเฮ้ยเฮ้ยเรียกผมว่าฟิล์มสามร้อยหกสิบองศาพี่รู้จักไหมรู้จักไหมพี่
โดนละ
โอ้ยโอ้โห
รู้จักครับ
โหโหมันไม่ตายสักทีเลย
เอาเอาหายหายไม่ตายเลยอะ
ไม่ตายสักทีเลยทุกคน
โอ้ยมองไม่เห็น
ชึบมันเลือดลดบ้างไหมพี่เหลือกี่แถวแล้ว
รถอยู่เยอะอยู่ เขียน
ทุกคนคิดว่าใครจะชนะวะทุกคน
ไอ้ก็ตีโดนนะเว้ยก็ตีโดนนะเว้ยทำไมไม่โดน damage
ไม่รู้เหมือนกันไม่โดนไงมันไม่โดนไงพี่ฟิล์ม combo นะฟิล์มสามร้อยหกสิบห้าองศาเซลเซียสเดซิเบลจุดสามศูนย์นฟาเรนไฮต์จุดสามสี่เดซิเบลจุดสามศูนย์นพี่นัท
หนึ่ง
และ
สองสาม
ท่องท่องคาถาสูตรผมไม่ได้หรอกพี่มาดิมาดิทุกคนทุกคนว่าใครจะชนะทุกคนว่าใครจะชนะทุกคน
ไม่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 โดนไม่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 
ชึบชึบโอ้โหมันกันผมวะเฮ้ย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 มาดิเอาซอมบี้ลูกเล็กไปพี่ซอมบี้ลูกขนุนพี่
เฮ้ยทำไม นี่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 
ชึบ ชึบโอ้โห
นี่โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ทุกคนมึนมึนหัวหน่อยนะทุกคน
โอ้โห
มันแบบ step เป็นเทพเกินอะไรเงี้ย
โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห
มาดิ creeper ปุ้มมาดิพี่โอ้โห
อุ้ย เออเฮ้ย อ่าเฮ้ย อ่าเฮ้ย
ชุบโอ้โห มาดิพี่
มาดิ อื อืม
เฮ้ยโอ้โหอยาก combo ได้เฮ้ยชุดใครแตกโอ้โห
ชุดชุดชุดไอ้ฟิล์มแตกนี่วะ
โอ้โห เกมนี้มีแต่เกมนี้มีแต่ พี วี พี กันทุกคน
เฮ้ย
โอ้โห
อ้าวเฮ้ย
ไม่ตายสักทีเลยวะพี่
อ้าวเฮ้ยอ้าวเฮ้ย
เอ๊บเอ๊บ
อุ๊ยไอ้ชอบครับ
เอ๊บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ตายวะไม่ตายสักทีวะพี่เริ่มเยอะเกินไปไหม
ไอ้ชอบครับ ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกัน
เอ๊บ เชียบเชียบโอ้โห
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกัน
โอ้โหใครทายถูกนี่เอาไปเลยหนึ่งล้านบาทใช่ไหมพี่
ไม่ตายไม่ตายยังไงก็ไม่ตาย
เฮ้ย โอ้ย มาดิมาดิมาดิ
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
มาดิ มาดิมาดิ
เอาเฮ้ย
มาดิ มาดิโอ้โหมาดิมาดิพี่
เอาเอา แล้วแล้ว
เร็ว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 เฮ้ยเอาตัวไม่ทันค้างตัวไม่ทันค้างเอา
เออเอา
เอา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 เฮ้ยอาหารหมดอาหารหมดวันทุกคนมาดิมาดิพี่ มาดิ
ทำอะไรทำอะไรทำอะไร
มาดิ มาดิพี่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  คือเหมือนว่าพี่นัทเขาจะไม่ตายวะทุกคน
เชฟเชฟ
โอ้โหเฮ้ย
ไอพี่หาย
ไม่หายหรอกไม่หายไปไหนหรอกเจอโอ้โหเอาสวย
อ้าย
ผมนั่นก็อดอยู่ทุกคนคือแบบผมโหดมากจังหวะนี้ ไม่มีใครเอาผมลง
เยส
เห็นอาหารหมดว่ะเฮ้ย
เฮีย
โอ้พี่นัทได้ทำการตายหายสับสูญแล้วทุกคนนะครับก็สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เท่านี้กันนะทุกคนใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เออ
subscribe ผมด้วยนะทุกคนโอ้ยเราจะมาเปลี่ยนแนวกันบ้างทุกคนแกล้งกับช่วยมันน่าเบื่อไปหรือเปล่าทุกคนโอ้โหพี่ฟิล์มก็โทษครับก็สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปนี้กันทุกคนครับก็ลืมกดติดตามช่องพี่นัทด้วยผมครับก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายเว้ยเฮ้ยก่อนไปก่อนไป
บราย
เออ